นี่ไงควีนอยู่นี่ไง ควีนอยู่นี่ไง แล้ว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 สติกเกอร์ก่อนนอนเลยทุกคน ปังปังมันหน่อยแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จบแล้วเดี๋ยวพวกเรารีบนอนพรุ่งนี้เรามีอีเวนต์ ควีนอุ้มควีนอุ้มคุมอุ้ม พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่7 โมงออกจากโรงแรมนะครับทุกคน ตื่นตั้งแต่คือ7 โมงคือออกแปลว่าต้องตื่นแต่เช้ากว่านี้นี่ให้สิงคโปร์ร้องดีมากเจแปนก็ร้องด
It's
ี
entertainment.
ชาควีน
Entertainment. The people know it.
อะไรนะ
It's just the music.
เจแปนเรียกไทยแลนด์ไทยแลนด์เรียกเจแปน คินอุ้ม ยังไง ฮะ
จะพูดอะไรของแก
เออ
ตอนนี้ไปทั่วไปหมดแล้ว
Female friend พูดผิดไปตั้งงั้น
จบแล้ว เอาสีฟ้าออกหรือยัง
ออกแล้วดีมากด้วย ดีมากแล้วสวยด้วย ทำเป็นแล้ว เขาบอกว่าต้องเข้าไปก่อนที่จะไลน์เข้าไปอันนี้ก่อน
ศัพท์วันนี้ต้องจำใหม่ female
Female friend
แล้วก็พูดซ้ำแล้วซ้ำอีก
not girlfriend
Friend girlfriend.
Friend girlfriend.
Now you know.
Friend girlfriend
Girlfriend.
พูดผิด
That's my female friend.
นะ
Everybody know.
แฟนจ๋าไม่ต้อง
แก้ตัวดูดิ
แก้ตัวดูดิ ว่าโดนล้อ
โดนนี่ไว้โดนหลอ ตกลงเนี่ย
โดนล้อ
ควีน
นี่โดมินิกันนะคะทุกคนสาวสวย Female friend ผ้าปิด Female friend โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับกันละ
นี่เขาบอกว่าทุกคนเลยรู้เลยความลับ
ไว้ไปเลยความลับเลย โอเค ขอทุกคน bye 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 see you tomorrow นะ see good night
Yes.
อ๋อ for my phone โอเค